สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่วัดโพรงอากาศจังหวัดฉะเชิงเทรานะออกดูด้านนอกเข้ามาปุ๊บเป็นไงบ้าง ไม่กินแค่นี้ พอละ ใช่เข้าไปข้างในดูด้านนอก พระพิฆเนศ นะ เจดีย์ พาดูรอบละ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
วันนี้เรามา จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อจะมา ไหว้พระ ทำบุญไหว้พระที่วัดโพรงอากาศ นะครับ
นี่นะ
เนี่ยเรากำลังจะเลี้ยวเข้าแล้ว วัดตะพังคีตรงไปเหรอหรืออะไรเนี่ย
คนละวัดกับที่เราจะไป
คนละวัดนู่นคนละวัดกันเนี่ย
อันนั้นอีก7 กิโลค่ะวัดตะพังคี
เหรอ เนี่ย
คี
เราจะเข้ามาแล้วนี่เข้ามาที่วัดโพรงอากาศ มาดูพระพิฆเนศ
ใกล้ถึงแล้ว
ขอพร พระพิฆเนศองค์นั่งใช่ไหมเขาบอกว่าองค์นั่ง
องค์นั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เนี่ย เราก็มองเห็นตอนนี้ทางเข้ามาเนี่ย จุดเด่นเลยเนี่ย
ไฮไลท์เลย
จืดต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 ืดเราจะเข้าไปแล้ว เข้าตรงไหนเอ่ยตรงไปเลยใช่ไหมหรือเข้าซ้าย
เออ
เข้าฝั่งนี้
ตรงปะ
นี่เข้าตรงนั้นทางออก
ตรงปะ อ๋อ
ใช่ไหม เขาไม่ใช่คิดอันนี้เข้าอันนี้ออกเอาชี้ให้นะ
อืม
แล้วเข้าฝั่งนี้แหละเดี๋ยวสวนออกมา
นี่ไงวัดโพธิ์อากาศ
ปื๊ดโพอากาศถูกต้อง
อืม
มีอะไรบ้างวัดโพรงอากาศ วันนี้เป็นวันธรรมดานะเรา คนก็เลยไม่ได้เยอะ ถ้าเป็นวัน จอดตรงไหนนู่นเราไปจอดนู่นดีกว่า
อ๋อนั่นไงพระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
นะ เราจอดฝั่งไหนบนไหมจอดฝั่งนั้น
อ๋อลมๆใกล้
เขาวนไปยังไงนี่เดี๋ยวไปนึง วนหาที่ก่อน นะจอดบนเขานี่แหละนะ
ๆเออนี่ไงเข้าข้างนี้
ปึ๊บ จืดอ่ะ
ว้า
เดี๋ยวจอดสวัสดีครับวันนี้เรามาที่วัดโพรงอากาศจังหวัดฉะเชิงเทรานะเนี่ยจะพามาไหว้พระพิฆเนศองค์ใหญ่
ว
นี่ ด้านนอกดูด้านนอกเข้ามาปุ๊บเป็นไงบ้าง เป็นเขาเรียกอะไรเจดีย์เป็นโดมให้เป็นโดมเนาะ
เป็นสถาปัตยกรรม
สถาปัตยกรรมอะไรเนี่ย
ของอินเดียศรีลังกา
ของไทย อินเดียศรีลังกา ประมาณนี้ เรื่องคนพระใหญ่เป็นพระใหญ่ตรงนู้นข้างหน้าพระใหญ่ เห็นไหม พระใหญ่ เนี่ย ใครจะมา ขอพรทำบุญก็ได้นะครับเนี่ยดู ลักษณะมีคนมาอยู่นะ อันนี้เป็นวันธรรมดา
มีท้าวเวสสุวรรณด้วย
ใช่พระเวสนู่น เขาเรียกอะไรนะพระพิฆเนศใช่ไหมองค์ใหญ่
อันนี้พระพิฆเนศปางอะไรเอ่ย
เราจะไปไหนก่อนไปดูพระพิฆเนศก่อนเลือกตัวนี้ก่อน ตรงนี้ปุ๊บ
ไปนี่ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปนู่น
ไป ดูคนเขามาทำบุญไหว้พระขอพรไป ดูรอบนอกปุ๊บ ไป ทำบุญขอพร
น้อยนะ
น่าจะวัดเป็นวันธรรมดาคนก็เลยมาน้อย ถอดหมวก เนี่ยคนเข้ามาทำบุญ
มีขึ้นข้างบนด้วย
ขึ้นข้างบนก็เดินขึ้นข้างบนก็ได้ อันนี้มีอะไรบ้างมี คือ
อุโบสถขึ้นข้างบน
นะ โอ้รั่วนะเนี่ยใช่ไหม ดูรั่วน้ำรั่วไป เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนเข้ามาก็จะมี ถวายสังฆทานได้นะตอนนี้ใครจะมา โบสถจำหน่ายดู เสา มันใหญ่มากเลยนะ เจ้าที่การสมชาย น่าจะเป็นสรีระ นะน่าจะเป็นสรีระ เจ้าที่การสมชายนะดูนะ อะไรนะ น่าจะเป็นสรีระอะไรนะ ไปเราขึ้นไปดูข้างบนนะ เราจะขึ้นไปดู อุโบสถข้างบน ดูสถาปัตยกรรมต่างๆนะ สถาปัตยกรรมข้างบนเนี่ย อุโบสถ เราค่อยไปดูพระพิฆเนศ ดู แปลกตานะใช่ไหม แปลกไหม ไปเดินมาฝั่งนี้ นี่ น่าจะสร้างนานแล้วนะดูลักษณะใช่ไหม ดูพื้นร้าวรั่วเนาะ ไป เราไปดู ข้างในเนี่ยข้างในเป็นไง โอ้ข้างใน นะ เดี๋ยว เราเข้าไปดูพระ ไหว้พระใหญ่ข้างใน
นู่นเห็นถึงฝั่งนู้นเลย
นะเหรอ อ๋อนู่นพระพิฆเนศองค์ใหญ่ องค์นั่งใช่ไหม พระพิฆเนศองค์นั่ง ทางเข้าตรงไหนเข้าฝั่งโน้นเหรอ ฝั่งนี้ก็ได้ นี่ตรงนี้ด้านหน้า
เข้าไหมหรือ
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปไหว้พระตรงไหน แล้วค่อยเดินไปโน่นลงไปค่อยไปพระพิฆเนศตรงนั้น
เขากำลังก่อสร้างอยู่นะ
ไหน
เนี่ย
บูรณะ เขาเรียกว่าบูรณะซ่อมแซม
บูรณะ
คือซ่อมแซมไงดูน่าจะ ร้าวแตกร้าวมากแล้วน้ำรั่วฝนตกน้ำรั่ว เนี่ย โอ้ พามาดูข้างใน ข้างใน อยู่ระหว่างการบูรณะนะเพราะว่าน่าจะสร้างมานานแล้วแหละหรือไงไม่รู้ดูร้าวดูแตกร้าวหมดเลย นะ อันนี้พระองค์ใหญ่ดู น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปนู่นไปดูออกฝั่งนี้ ดูพระพิฆเนศองค์ใหญ่ลงไปดูข้างล่าง มายังไงเนี่ย <laughs> วัดโพรงอากาศ วัดโพรงอากาศ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ ใช่ไหม ท้าวเวสสุวรรณ
สวยมากนะตรงเนี้ย
โพรงอากาศ เหรอ
มองตรงนี้สวยมากเลยนะ
ท้าวเวสสุวรรณ
บรรยายความสวยงาม
ดูการออกแบบก็โอเคอยู่นะ อยู่ระหว่างการบูรณะอะไรเพราะว่าพื้นแตกร้าวหมดแล้ว เนี่ย แตกร้าวหมดเลย จริงๆข้างบนน่าจะขึ้นได้นะใช่ไหม
ต่อขึ้นได้อีกเหรอ
น่าจะขึ้นได้น่าจะดีถ้าขึ้นได้ ฝั่งนี้นี่เป็นอุโบสถอะไรเนี่ยน่าจะทางขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้ ส่วนพระพิฆเนศองค์ใหญ่ก็โน่น เนี่ย ร้าวแตกร้าวหมดเลย คิดว่าน่าจะขึ้นได้เดี๋ยวมั้งแต่ขึ้นฝั่งไหนน่าจะขึ้นตรงนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจ เนี่ย เขาเรียกอะไรสถูปเปล่าวะ
หนูต้องเดินไกลหน่อยนะเพราะว่าหนูจะถ่ายให้เต็ม
เรียกสถูปเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ รอยร้าวหมดเลย ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณยักษ์ใหญ่ยืน ทุกทิศทางเลยเนี่ย นี่พระองค์ใหญ่ พระองค์ใหญ่ สายล่อฟ้าอะไรเนี่ยใช่ไหมสายไฟแรงสูง ไม่มีที่ขึ้นเลย โอเคไหม โอเคไหม ไป เราจะพาไปดูพระพิฆเนศใหญ่องค์ใหญ่ไปเราจะพาหลังจากที่มาจากอุโบสถตัวเนี้ยพาไปดูทั้งหมดแล้วเราจะพาไปดูเนี่ยพระพิฆเนศ พระพิฆเนศองค์นั่งที่ใหญ่ที่สุด
ในโลก
ในโลกนะที่ตามที่กล่าวไปอย่างนั้นนะ เขาจะพาไปดู นะ จะมาทำบุญมาทำ
นี่ที่ทำบุญ
อะไรก็ได้นะ จะให้อาหารนะใช่ไหม
นี่ไงดูก่อน
นะให้อาหารโอ้
ว่า
ไป อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ตาตามันบอดวะตาบอดโอ้ตา
น่าสงสารนะ
เอ้าตาเป็นงั้น
ว่า
เขาใส่คอนแทคเลนส์ให้เหรอ ไป เนี่ยตาเป็นตาอย่างนั้น
เหมือนแพะเลยนะ
เนี่ยตาเขาใส่คอนแทคเลนส์ให้เหรอหรืออะไร
ไม่ใช่คนเด็กเลย
ไป
เหมือนตาแพะเลยอ่ะ
ให้อาหารไหม
จะให้ไหม
กำละ20 บาทไม่พอกันเนี่ย1 2 3 4
ดูสิเขามองตาปิบๆเลยดิเดี๋ยวเราค่อยกลับมาให้ก็ได้
นะ ให้ไหมถ้าตัวนี้แหละมีแต่หิวอ่ะ
เอาเปล่า
ไป เอา4 1 2 3 4 4 กรัม
ที่รักเขามีกันเป็น10ตัว
เอาก็มี4รางแล้วก็ใส่รางละอัน เท่าไหร่ กรัมละ20 4 2 8 8 1 2 3 4 4 4 กรัม ไป สงสาร1 2 1 2 3 4 4 กรัมนะ นี่เขาบอกว่าทำบุญให้อาหารกระเบือกรัมละ20 บาท กรัมละ20 บาท1 1 2 3 4ก็จะ4 กรัมนะ กรัมใหญ่ไหม <laughs> 1เดี๋ยวนะเดี๋ยว นะ กรัมใหญ่ไหม 2 3 4 กรัมไป ให้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแบ่งกัน ไป อ่ะมานี่ เนี่ย ไป อ่ะ
มากันเร็วมาก
เนี่ย อ่ะ อ่ะ เอา ตาบอดเลย
มากันเร็วมาก
เดี๋ยวไป
อยากสัมผัส
เดี๋ยวมัน นะ
อยากให้ตัวนี้เยอะๆ
ตัวนี้ดึงเอาเนี่ยตัวนี้ ไม่แบ่งเลยอ่ะ
<laughs> ดูดิเขากินหมดเลยคนเดียว
เอา ไม่กินไอ้ตัวหนู เอาไม่กินให้ตัวนี้
ให้ตัวนี้
นั่นแหละไป ไป พอละ
งุบงับงุบงับเลย
หิวเลยไหม
นี่งุบงับงุบงับเลย
ไปพอละ มีน้ำล้างมือไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดินไปก็เจอ
จุดเสี่ยงโชค มันหิวมากนะดูลักษณะ
โอ้แต่ หญ้าเต็มเลยตรง
คนไม่
กองไว้ให้
ให้ โอ้คายคันเลยเนี่ย ไป
แต่เขาดูสุภาพมากเลย
ลองชนลองชน ระวังชน
วัวควายดูสุภาพมาก
ตัวใหญ่กินไม่แบ่งเลย ไม่มีที่ล้างมือเลย ไป เนี่ยเขาทำให้ไลท์ขึ้นพระใต้อันนั้น <laughs> คล้ายๆกับที่ไหน พระพิฆเนศองค์ใหญ่
เดินไปนู่นกัน
ไป เดินไปไหนออกนี่เลยเรื่องนี้ตรงนี้ นี่ก็ที่ให้อาหารปลาลงมาดูไหม
ขึ้นไปดูสิ
ไป
อย่าเข้าทางนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้ไป ให้อาหารปลาใช่ไหม เดี๋ยวมือวะไป จืด จุดให้อาหารปลาใช่ไหมมีปลาไหม คายคันเลยเนี่ย แค่นี้เนี่ยให้อาหารปลานี่มีจุดนั่ง หยอด ตรงนี้นะ แค่นี้แหละ ดูพิฆเนศ กินอะไรวะ กินหญ้าอะไรกินอะไร ฝึกให้เป็นเหมือนคนน่ะกิน3เวลา วันนั้นเนี่ย แต่
แต่เขาก็ดูอุดมสมบูรณ์อยู่นะตัว
ต้องกินเยอะ
สวยเชียว
ต้องกินเยอะนะไอ้ตัวเนี้ยวัวควายต้องกินเยอะ เหมือนช้างไหมกินเยอะ วันๆกินเยอะ
เดินไปนี่
พวกอากาศเดินไปนี่เลย
หนูจะถ่ายด้านหน้า
ได้ปะ ได้ไหม ร้อนเลยเนี่ย
ถึงแล้วนะคะ
จืด อันนี้เป็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขาบอกกันนะ
ปางนั่ง
ปางนั่งนะ ที่ฉะเชิงเทรานี่จะมีอยู่3ปางนะ นั่งนอนแล้วก็ยืนใช่ไหม โอ้มาถ้ามาฝั่งนี้ก็เข้าตรงนี้ก็ได้เนี่ยรถเข้าฝั่งนี้ก็มาพระพิฆเนศ พอดีเราเข้ามาตรงไอ้นู่น
เขาเข้าตาม Google Map
ใช่ แต่วิ่งมาได้ขับรถเข้ามาได้วิ่งมาได้ใช่ไหม
สวยไหม
พิฆเนศ ก็ แปลกตาดีเพราะเราไม่ <laughs> รู้ ว่าอะไรยังไงใช่ไหม
เนี่ยเขาเขียนอยู่ว่าใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ พระพิฆเนศจ้ะ สำหรับสายมูที่จะมาขอพรขออะไรนะ ก็ประมาณนี้แหละพระพิฆเนศ องค์นั่ง องค์นั่ง เจ้ ปางนั่งประทานพร
อืม
โอ้มีการเดินลอดน่าจะเดินลอดได้ด้วยใต้ใช่ไหมตรงเท้า
อ๋อ
คิดว่านะ โอเคไหม สำหรับคลิปนี้วัดโพรงอากาศก็น่าจะประมาณนี้นะ พามาดูพระพิฆเนศ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกปางนั่ง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูพระไทยตรงนู้น
แล้วก็ เขาเรียกอะไรสถูปหรืออะไรสักอย่างอุโบสถสถูปประมาณเจดีย์
เจดีย์ทรงอินเดีย
ประมาณนั้นนะ ไป ถ้าใครจะมาก็ได้นะ ฉะเชิงเทรามีลานจอดรถเยอะแยะเลยเข้ามา สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละไป เราจะเดินเข้าไปดู ข้างใน อ้อมพระพิฆเนศอ้อมไปด้วย พระพิฆเนศ เนี่ย จะดูปางต่างๆนะ เดี๋ยวเราจะมาดูปางต่างๆพระพิฆเนศปางต่างๆ คือ เริ่มจากปางนี้ มีปางอะไรบ้าง มีกี่ปางครับ หลายเยอะนะมากเลยนะปางแต่ละปาง
อืม
สำหรับสายมูหรือว่าอะไรจะมาขอพรนะ ปางต่างๆเลยเนี่ย นะ เรา
ลมเย็นนะตรง
ไม่เคยมานะเราจะถ่ายให้คน ที่ต้องการที่จะมา สำหรับสายมูใช่ไหมเขาเรียกสายมู มาไหว้ปางต่างๆไงบ้างพระพิฆเนศปางต่างๆตรงนี้ ข้างในก็จะมีเหมือนกันข้างในเป็น ที่ไหว้ที่เจิมที่อะไรเยอะแยะนะ เนี่ยปางต่างๆ ก็จะมีชื่อประจำ แต่ละองค์แต่ละองค์
นี่เราเดินทางมาปางที่20แล้วนะ
ฮะ20แล้วเหรอ
21แล้วเนี่ย22แล้ว
อ๋อ21 22ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ปางเนี่ยพาดูนะ
มาดูป้าย นู่นน่ะดูสุดท้าย
อ๋อมีทั้งหมดกี่ปางเนี่ย
น่าจะมี30
3 28 29 30
32
32 32ปางเลยนะ
32 ปาง
32 ปางครับ32ปางไป อันนี้เจิม ไหว้ครู นะ ไปนี่อันนี้ไอ้ไข่ใช่ไหม ทำบุญไถ่ชีวิต ไป อันนี้มี กุมารไข่เจดีย์นะ ไปเราพาดูรอบละ เราจะไปพาไปนู่นดูไปทีนี้แหละที่
อีก500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 540